หน้าจอมาแล้วแต่ยังไม่ได้เอาดิสเอาเสียง Discord เข้ามา <laughs> ลืมเออลืมเอาเสียง Discord เข้ามาแป๊บนะทุกคน ฉันตั้งใจขออนุญาต copy เสียง Discord จากจากหน้าจออื่นอย่าโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะฮะโป๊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 ะ กดผิดนิดหน่อยเองแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยเสียงของดิสอยู่ไหนอะ เสียงดิสอยู่ไหน เสียงดิสอยู่ไหนวะ เสียงดิสเสียงดิส เอาเสียงดิส ขอบตัวเอง ใช่จอดำไปก่อนแป๊บนึงนะ เอ่อน่าจะเป็นอยู่ตรงเสียงไหม เออนี่ไงเพื่อนที่มีอยู่ Discord ตกลง ไหนพี่พูดดิ
ฮัลโหล
เจอแล้ว
<laughs> ได้แล้วนะ แต่พอคุณเอาตัวฉันมาพลิกนี่คือเห็นเลยอะว่าแบบโอ้ย วาดด้านหันด้านหันยาเอามาพลิกเลย
<laughs>
<laughs> ทำไมเวลาเราวาดรูปแล้ว แบบ ตอนตอนคุณวาดรูปคุณแบบ สามารถพลิกรูปแล้วมีไม่มีปัญหาไหม
อยากรู้เหมือนกัน <laughs> อยากรู้เหมือนกันนั่นคือแหละนั่นนั่นนั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนกัน ไหนปากกาชาร์จเสร็จยัง เรา มาลองดูเอ้ยวาดเสร็จเรียบเลยได้ละ
เออ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรู้เลยนะคะว่าชอบใช้สีฟ้าบ่อยแค่ไหน
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าจอแตกหน้าจอแตกอ้าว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  หน้าจอแตกจริงจังอ่ะ แป๊บ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะทุกคน
<laughs> อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นที่เน็ต
เป็นที่เน็ตเหรอ
หรือเปล่า เพราะตอนนี้ YouTube หน้าหน้าหน้าจอมัน
โอ้ยแตกจริงด้วย
error หมุนไปแล้วค่ะ
แตกจริงแตกจริงด้วย ไหวไหมเนี่ยปาล์ม
ผมต้องไปเป็นเน็ตหรือเปล่า
ถ้าคุณเป็นเน็ตคุณก็ต้องเริ่มใหม่ปะ
อ่าพัก <laughs> พัก stream สักครู่ค่ะ
ไม่ถ้าถ้าคุณเปลี่ยน ทำไมมันแตกไปขนาดนั้นเลยเหรอ เสียงดังฟังชัด โอเค
สนุกสนานค่ะ
คุณว่าโมเดลที่ฉันทำแบบเนี้ยมันน่าจะดูโอเคขึ้นไหม
คงงั้นแหละ ถ้าเกิดตอนนี้ใครมาดูอยู่ตอนนี้ไปดูในเฟซก่อนได้นะคะ <laughs> ขำขันประจำวัน
มีคนดูอยู่ด้วยเหรอ
ไม่มี กระซิก แล้วต้องมาไลฟ์บ่อยๆไง ถึงจะมีคนดู
อืม อย่างนี้นี่เอง
ไอ้ ห้าเคไม่ได้อีกแล้วอ้าวฉันเปิดไม่ได้อีกแล้วสื่อ
อ่าละฮะ เอาละฮะปาล์มอีกเจ็ดนาทีห้าทุ่มแล้วนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องจับปาล์มกับอะไรแล้วล่ะ <laughs>
โอเคไลฟ์สดผ่าน Discord <laughs> ล้อเล่น
ก็คือกดเริ่มใหม่เหรอ
อยู่ดีๆน้องน้อง ห้าเค Player ก็มีปัญหาแป๊บหนึ่งนะต้องไปแก้ไขที่ Tech Manager
อืม Tech Manager อืมไหนมีตรงไหนบ้าง
นั่นนั่นตันตะดาดัน ตัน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  เพิ่มเสียงไลฟ์เพจนิดหน่อยเออเพิ่มเสียงเอ้ยไม่ไลฟ์ YouTube พูดผิดเสียงเพลง
อืม
ห้าเค
โอเคครบสี่ทิศ เอ้ยยังเหลือบนกับล่างนี่นะ <laughs> จัดการมุมมุมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะฉันไล่มากินนานแค่ไหนแล้ว
ไม่รู้
อ๋อครึ่งชั่วโมงโอเคแล้วไป
ทำไม
จะคิดว่าถ้าชั่วโมงเดียวแล้วฉันถ้าไลฟ์มาชั่วโมงหนึ่งแล้วฉัน ได้มาแค่นี้นี่แบบไม่โอเคนะ <laughs> มันจะพัฒนาถอยหลัง อื แต่ว่าทำแบบชิวๆแหละใช่ไหม
ใช่แต่ขอ ก๊อปปี้ ก๊อปปี้มาตรงหน้าจอพับไปด้วย <laughs> จะได้ดึงดึง เอ๊ะหรือว่าเราไปหน้าคุยเล่น แปะ หน้าคุยเล่นไม่มีอะไรเลยเยี่ยม
ไม่รู้คุณบิกิ
มีหน้าเยอะเกินไปจนหาไม่เจอ
<laughs>
<laughs>
บอกแล้วว่าให้กดจะไปขอบคุณที่รับชมทำเพื่อ
กดผิดได้ไหมล่ะฮัลโหล หรือว่าเรามาเปิดไลฟ์เปิดเปิดเอ่อเปิดเปิดเปิดวาดรูปในคลิปสตูดิโอเนี่ย
เอ่อ
สงสัยได้เปิดวาดรูปในคลิปสตูดิโอเนี่ยเลย
ฉันรู้สึก ทำไมฉันรู้สึกได้ว่าถ้าให้วาดในคลิปสตูดิโอแล้วคุณก็จะวาดแค่ในไลน์นี้เสร็จแล้วมันมันก็จะหายไปอีก
ไม่นะ
เอ้ยงั้น <laughs> เอาเอาดิในคลิปสตูดิโอแต่ว่าต้องมาเรื่อยๆนะ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้สวัสดีที่
ก็ได้อะไร
เฮ้ยเราก็ยังอยากทำอยู่เราก็อยากวาดลงเราเราไม่ได้ฝึกวาดในในคลิปสตูดิโอเลยไง
ก็ได้อะไร
แล้วปากกาอยู่ไหนวะ <laughs> อ้าวเปลี่ยนชื่อไลฟ์นะคะอ้าวเรามาดูดวงกันดีกว่าเฮ้ยเป็นแม่หมอนะคะผมอ่ะผมอ่ะอืม
ไอ้เพื่อนคนนี้ หยุดเลย
แต่เราหลังต้องดัง
หยุดเลยเพื่อนคนนี้
ผมดูดวงได้นะคะจ้างได้จ้างได้
เนี่ยสักวันไลฟ์ดูดวงเลยดิเฮ้ย
เราคนดูเยอะกว่านี้ละกัน เดี๋ยวจะดูดวงให้ฟรีเลย
<laughs> โอ้โหพูดแล้วไม่คืนคำใช่ไหม
ได้ได้ได้
ช็อตช็อต
สวัสดีมอปากกาไม่ได้เปิดเจอกันนานเลยนะ
โอเค นานแค่ไหน
ปี เป็นไป
มันบอกในที่สุดก็กลับมาหาแล้วเหรอ
<laughs> สวัสดี <laughs> อะไรอย่างนั้นเลย
อืม ถูกปุ่มไหมเนี่ย ถูกสีไหม ถูกด้วย ถูกสีคำถามใหม่ถูกช่องไหมถูกโอเค
โอเคมาปากกายังใช้ได้เยี่ยม
มาปากกายังไม่จริงก็โบเนาะ
คงงั้น
โอ้ขอบคุณที่กดถูกใจนะฮะ
ขอบคุณที่กดถูกใจครับผม มาให้กำลังใจกับแอดปาล์มที่ YouTube ได้ <laughs> ว่าแอดปาล์มจะเปิดได้อีกเมื่อไหร่
เออ เอ๊ะฉันก็ควรปิด Studio Mode ได้แล้วโอเค
อันนี้อาจจะล่างล่างล่างแล้วเอาไปไว้ใน iPad เพื่อหรือเปล่าแต่ปกติตัดเส้นในคอมจะสวยกว่าแต่อันนี้ตัดเส้นในคอมไม่เก่ง
อืมเพราะฉะนั้น
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใน iPad มันเวลาส่งภาพภาพมันจะแตกอะ โอ้ย
<chuckles>
มาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มาไหน
ได้ยินเสียงตึดึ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 งเกิดอะไรขึ้นเฮ้เฮ้อะไรเด้งเอ๊ะ
โอเคไหมเนี่ย
อะไรเด้งเหมือนมีอะไรเด้ง <laughs> เกิดอะไรขึ้นเอ้า
ไม่รู้มีคนแบบถูกใจมั้ง
ตกใจตกใจจริง
ก็คือเขาไม่ได้นานแหละเชื่อ
วิธีถ่ายทอดหน้าจอยังไงนะ <laughs> เมื่อกี้กดอะไรนะ Windows Capture ใช่ไหมคลิปสตูดิโอ
อะ เออ เซ็งเป็ดนะ
เซ็งเป็ดเอียง
ฉัน
อือฮึ
copy ยู อาร์ แอล ไหนดูสิก็คือตอนเนี้ยคือปาล์มก็คือกลับมาจับใหม่ใช่ไหม
ฮะ
ส่วนของฉันก็คือฉันกำลังลองของใหม่เหมือนกัน
อ๋อโอเค
อืมอ่ะโค้ชโอ้โหใหญ่เกินเราเอาไว้สักประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ลองมีเสียงดึงๆอะไรไหม
หึไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่ได้ยินนะอันเนี้ย
ไม่ได้ยินเหรอ
เออแต่เมื่อกี้อยู่ดีมันติดึงติดึงติดึงคือตกใจ <laughs> แล้วจำไม่ได้ด้วยว่าแอปที่ติดึงติดึงอะไรพวกนี้คือแบบมันคือแอปอะไรอะ <laughs> นั่นค่ะคือปัญหา
<laughs>
ฉันใช้แอปอะไรอยู่ฉันใช้ของอะไรอยู่แล้วฉันใช้ของพิมพ์หรือเปล่ามันกดแล้วมันขึ้นของฉันหรือเปล่าในเฟซมันขึ้นของฉันหรือเปล่าว่า
รู้แล้วอืมแต่ตอนนี้ฉันสงสัย
อ่า
alert ฉันก็ไม่จอประจำ
อ่า alert นี่มันใช้โปรแกรมอะไรเหรอ
เออช่างมัน
<laughs> มันชื่อโปรแกรมอะไรเหรอ
โอ้ย
จำไม่ได้ขั้นสุดๆเคเคเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ช่างมัน
อืมเปิดไลฟ์ยังไงกันดีอะทุกคนเรามาเปิดไลฟ์ยังไงดี
ฮะ
ในใน YouTube มันไม่ได้หมุนใช่ไหมพิมพ์ของฉันมันหมุนอะ
ทำไม เออ
YouTube
ไม่ไม่หมุนไม่หมุน คุยไปเลย <laughs> อันเนี้ย
ขออนุญาตเลิกลากนะคะไม่ได้ไลฟ์นาน
เห็นมีลงเส้นหนึ่งเส้น
มัน error YouTube is not needed enough video let me change mode <laughs>
<laughs> แต่ว่าฉันไม่ได้ยินเสียงฉันนะ
อ๋อฮะ จริงปะ
อ๋อเนี่ยได้ยินแล้วเสียงดีเลย์มีแค่เสียงเสียงดีเลย์
แล้วเสียงดังไปไหมอะ
ที่ฉันเห็น ฉันฉันทดสอบเสียงไม่ไม่ได้
อ๋อโอเค
อืม
แล้วเสียงเพลงนิดหน่อยโอเค
แต่อันนี้เป็นแดง